เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแล้วไม่รับละครขอไปเป็นชาวสวนทุเรียนร้อยล้าน ข่าวที่ทำเอาแฟนละครใจหายไปตามๆกันเมื่อพระเอกชื่อดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ประกาศไม่รับเล่นละครแล้วขอทุ่มเวลาให้กับการทำธุรกิจเกษตรกรรมทำสวนทุเรียนและดูแลครอบครัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ขอลาจอหันไปลุยสวนทุเรียน เวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนเองตัดสินใจไม่รับเล่นละครแล้ว เนื่องจากต้องการทุ่มเทเวลาให้กับธุรกิจสวนทุเรียนซึ่งเป็นธุรกิจที่ตนเองทุ่มเทและใส่ใจโดยเฉพาะสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่มีมูลค่าสูงและเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ สัญญากับช่องเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าเวียร์จะประกาศไม่รับเล่นละครแล้วแต่สัญญากับช่องเจ็ดยังคงอยู่เหมือนเดิมเวียร์เปิดเผยว่าตนเองจะรับเพียงแค่หนังและซีรีส์ที่ระยะเวลาสั้นเนื่องจากต้องการใช้เวลาให้กับครอบครัว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนต่างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจของเวียร์บางคนแสดงความเสียดาย ที่ไม่ได้เห็นเวียร์เล่นละครแต่บางคนก็แสดงความยินดีกับเวียร์และเห็นว่าการตัดสินใจของเวียร์เป็นสิ่งที่ดีเพราะเวียร์สามารถใช้เวลาให้กับครอบครัวและทำในสิ่งที่ตนเองรัก สรุป การตัดสินใจของเวียร์เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเวียร์สามารถใช้เวลาให้กับครอบครัวและทำในสิ่งที่ตนเองรักซึ่งนับเป็นเรื่องที่น่ากระย่อง